สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับได้มาส่งมอบให้กับลูกค้านะครับพี่นะครับปัญญานะครับ
ครับผม
ดูผ่านทางเพจ SOMYONG CARCENTER นะครับสนใจเป็นรถโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่นะครับคันนี้ลูกค้าอยู่ที่อำเภอเขมราชนะครับมารับลูกค้าไปทำสัญญาถึงที่บริษัทเลยนะครับวันเดียวรู้ผลนะเนี่ยนะครับลูกค้านะครับอาชีพก็เนี่ยนะครับรถเครื่องเสียงนะครับก็ทำนานะครับแค่นั้นเองนะครับคันนี้นะครับออกรถแบบฟรีดาวน์ไม่มีค้ำวันเดียวรู้ผลนะครับรับรถเลยเป็นยังไงนะครับอันนี้เนี่ยจักมือหูผลอ่ะผมถามเลยครับ
ครับผม มื้อเดียวส่ำว่าเนาะครับ <chuckles> ครับพี่
<laughs> ยากบอเอาเหตุสัญญายากบอ
บ่ยากเลยครับผมครับ
ใส่เวลาจักมือกับมือเดียวเนาะแมนบอครับขั้นนี้ก็คือลูกค้าทางบริษัทเนาะมาหับลูกค้าไปเฮ็ดสัญญาเลยนะครับ
แม่นครับผม แม่นครับมารับถึงบ้านเลยครับผม
ขั้นนี้ก็จัดส่งถึงบ้านเลยเนาะครับเนาะ
ครับถึงบ้านครับผม
ถือใจรถคันนี้บอ
ถูกใจครับผม <laughs>
<laughs> นะครับ เนี่ยนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็โทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-469-699 นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการนะครับฝากร้านเนี่ยพี่ว่าเฮ็ดหยังแน่นะครับอาชีพคือจังได้รถเร็วแน่นะครับ
อ๋อครับครับก็เฮ็ดเครื่องเสียงครับแล้วก็ผมก็ค้าขายนำนะครับ ครับ
นะครับซื้อคนเดียวแบบไม่มีค้ำนะครับวันเดียวอนุมัตินะครับสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับฝากร้านพี่พนำนะครับอยากได้เครื่องเสียงนะครับโทรหาเพื่อนได้เลย
ครับเวทีเครื่องเสียงครับผม
นะครับนี่ให้บริการนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บขอบคุณคร
ขอับคุณครับพี่ครับ
บ